สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอ่อก่อนที่จะมารายงานข่าวประจำวันกับเกาะติดการเลือกตั้งนายกคนที่สามสิบสองนะคะดิฉันก็มาอัปเดตหรือนำเสนอข่าว ที่ลือสะพัดว่า อดีตนายกทักษิณเนี่ย landing ดูไบละหนีนะคะหลายคนนี่ลงอึกทึกคึกโครมเลย หนีนะคะสื่อบางช่องนี้เกาะติดตั้งแต่ล็อกตัวหรือ อ่า จับนะคะใช้คำว่ากักขังดีกว่าค่ะแต่เป็นกักขังระยะสั้นเกือบสองชั่วโมงกักขังที่สนามบินดอนเมืองตรวจสอบรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็ลือสะพัดเลยหลายสำนักข่าวนะหลายสำนักข่าวนี้ จับจอเขาเรียกว่าอะไรมอนิเตอร์นะคะที่เป็น เกาะในสถานการณ์ที่เครื่องบินซึ่งเป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของท่านเนี่ย ไป ไม่ออกนอกเส้นทางที่จะไปสิงคโปร์ค่ะคือตาม กับที่ท่านไปดอนเมืองท่านก็บอกว่าท่านจะไป เรื่องธุรกิจแล้วก็ติดต่อหมอคนเดิมที่สิงคโปร์นะคะจากนั้นก็คือพิสูจน์แล้วนะมันก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะไม่มีสิทธิ์ที่จะมากักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยอ่า อ่าตรวจสอบเกือบสองชั่วโมงนะจากนั้นก็ลือสะพัดเลยนะคะ ลือสะพัดทั้งเส้นทางการบินโชว์หลักฐานว่าออกนอกเส้นทางไม่ได้ไปเส้นทางสิงคโปร์เส้นทางที่จะไปนี้มันอยู่ระหว่างคือเกาะติดละเอียดยิบเลยนะคะว่าตอนนี้บินถึงนี้เส้นทางนี้มันไม่ใช่เส้นทางไปสิงคโปร์หนีร้อยเปอร์เซ็นต์หนีคุกร้อยเปอร์เซ็นต์เส้นทางแบบนี้มันไปอาหรับดูไบแน่นอนอะไรประมาณนี้แล้วก็ยิ่งหนักขึ้นไปอีกก็คือ landing แล้วก็พิกัดอยู่ที่ดูไบละ ก็ลือสะพัดต่างๆนานา ถึงเวลายิ่งกว่าหลังเที่ยงคืนเลยนะคะ แต่ฉันคิดว่าถ้า ผู้สื่อข่าวไทยนะคะ ถ้านักข่าวไทยเนี่ยเกาะติดคดีฮั้วสวอย่างนี้ <coughs> ไอ้เรื่องที่สุดบัดซบบัดลือโลกเกี่ยวกับในเรื่องของ ฮั้วสวเนี่ยมันคงไม่ถูลู่ถูกังกันมานานเป็นปีอย่างนี้หรอกค่ะมาพูดคุยกันหน่อยว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวดิฉันก็จะเอาคำพูดของคุณจักรพจน์ที่ไปสัมภาษณ์ในรายการหนึ่งมาอัปเดตเกี่ยวกับในเรื่องของ บางอย่างเดี๋ยวค่อยตามกันนะคะเพราะดิฉันจะทำคลิปตัวนี้ไม่ไม่ยาวนะคะจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับในเรื่องของอดีตนายกทักษิณกับกระแสข่าวนี้ไปดูไบนะคะ อันนี้นะคะ ดิฉันมา ติดต่อเรื่องปฏิปต่อเรื่องนี้ก็คือในช่วง เย็นนะคะของเมื่อวานเนี่ยคือวันที่สี่กันยายนนะคะก็มีสำนักข่าวนะ บางแห่ง บอกว่าพบ คงมีคนชี้เบาะแสนะคะพบอดีตนายกทักษิณที่สนามบินดอนเมืองแล้วก็ก็พบเจ็ตส่วนตัวของท่านที่นั่นด้วยนะคะก็เลยเหมือนตกอกตกใจ แล้วก็มโนไปว่าแบบนี้น่าจะหนี นะน่าจะหนีไปต่างประเทศหนีคดีที่จะตัดสินในวันที่เก้านี้แน่นอนอะไรอย่างนี้นะคะนะคะ ก็มีทั้งบอกว่า อ้างว่าจะไปหัวหินแต่เจอพาสปอร์ตบางสำนักก็รายงานแบบนี้เลยนะคะเกาะติดโอ้หน้าตาลุกลี้ลุกลนนะคะยิ่งกว่าไปเจอข่าว เมืองไทยส่งจรวดไปดาวอังคารได้ก็ไม่ปานนะคะ บางสำนักก็บอกว่าเจอแล้วอ้างว่าจะพาหลานไปเที่ยวอ้างว่าจะไปสิงคโปร์ พร้อมกับลูกสาวลูกสาวในที่นี้ก็คือลูกคนที่สองคือคุณเอมนะคะ พินทองทาประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็มีการเกาะติดไปเรื่อยๆนะน่าจะรวมกันเท่าที่ดิฉันเตียนก็ดูเมื่อคืนประมาณ สี่ถึงห้า สำนักนะคะแต่เกาะติดหนักมากเลยนี่สองหรือสามสำนักนี่แหละนะคะไม่อยากใส่ใจจำนะคะเราก็หลับนอนไปเพราะมาเชื่อมต่อปฏิติดประต่อบางอย่างและดิฉันก็ทักไปคุยกับคนบางคนนะคะไปเห็นคนบางคนก็คือที่ดิฉันค่อนข้างเชื่อส่วนหนึ่งก็คือตอบมาในทำนองว่า ไม่ได้หนี <laughs> จะหนีไปทำไมประมาณนี้ท่านไม่หนีท่านจะหนีไปทำไมนะก็ไปตามปกติของท่านหลังจากที่กักตัวมานานเกี่ยวกับเรื่อง ออกจากไทยไม่ได้นะเรื่องจากติดคดีหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็อยู่รอดูสถานการณ์ตัดสิน ศาลรัฐธรรมนูญของนายกแพทองธาร นะก็ถึงข่าวจะต้องไปติดต่อธุรกิจแล้วก็ไปติดต่อแพทย์คนเดิมประมาณนี้เดี๋ยวก็กลับมานะดิฉันจะเชื่อแหล่งข่าวนี้นะคะก็นอน <laughs> ตื่นขึ้นมาก็ตามข่าวต่อก็เจอนะคะแหล่งข่าว ก็รายงานกันรวมทั้งคุณสรยุทธ์ด้วยสาระคืออย่างนี้ค่ะดิฉันเชื่อว่าทันทีที่คุณทักษิณลงจอดที่ดูไบละนะท่านก็คงรู้แล้วล่ะว่ามันมีการลือมีการปั่นข่าวยังไงนะท่านก็ โพสต์ โพสต์ลงใน เพจของท่านเลยนะคะโพสต์ลงในอันนั้นของท่านนะคะ โดย โพสต์ในทำนองว่า ท่านเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะเดี๋ยวดิฉันจะอ่านเลยดีกว่าเพื่อที่จะ ไม่ต้องแปลงคำพูดนะคะท่านผู้ชมหลายท่านที่เคารพและนับถือท่านหลายท่านที่ติดตามข่าวนี้จะได้ไม่ต้องเห็นการแปลงสารจากดิฉันที่สรุปออกมา ฟังทุก อันดีกว่า ซึ่งท่านได้โพสต์ผ่าน X นะคะ โพสต์ผ่าน X ลงมาในรายละเอียดเดี๋ยวดิฉันจะ เรียนเสนอท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ผมตั้งใจเดินทางไปสิงคโปร์เพื่อไปตรวจสุขภาพกับหมอที่เคยดูแลระหว่างอยู่ต่างประเทศ ตม.ที่ไทยถ่วงเวลาผมไว้เกือบสองชั่วโมง ทั้งๆที่ผมได้ชนะคดีที่ถูกห้ามออกเดินทางไปต่างประเทศมาแล้ว มีสิทธิ์เดินทางเช่นเดียวกับคนไทยทั่วไป ระหว่างเส้นทางบินนักบินแจ้งว่าการที่โดนตม.ถ่วงเวลาผมไว้นานทำให้เครื่องจะไปลงสนามบินเซเลคเตอร์ซึ่งใช้สำหรับเครื่อง private jet ลงที่สิงคโปร์ไม่ทัน เพราะสนามบินเปิดให้บริการถึงแค่สี่ทุ่มเท่านั้น แกก็วงเล็บไว้ว่าเวลาสิงคโปร์นี่เร็วกว่าไทยหนึ่งชั่วโมง เมื่อไม่สามารถไปลงที่สิงคโปร์ได้ ผมจึงตัดสินใจให้นักบินเปลี่ยนแผนไปลงดูไบ เพราะที่ดูไบผมมีหมอกระดูกและหมอปอดที่ผมใช้ประจำมานาน และยังมีโอกาสได้เยี่ยมเพื่อนที่ดูไบ ซึ่งไม่ได้เจอกันมาสองปีกว่าละ ระหว่างรอขออนุญาตจากสนามบินดูไบ นักบินต้องบินวนรออยู่พักใหญ่ จนกระทั่งได้รับอนุญาตจึงได้ทัน จึงได้หันหัวบินต่อไปยังดูไบ ผมตั้งใจจะกลับไทยไม่เกินวันที่แปด เพื่อเดินทางไปศาลด้วยตนเอง วันที่เก้ากันยายนนี้ครับ คือที่ท่านโพสต์นี่มันจะสอดคล้องกับกระแสข่าวที่ดิฉันเกาะติดอยู่เมื่อคืนนี้เกือบชั่วโมงนะคะ คือไอ้มันจะมีผู้รู้หรือผู้เกาะติดข่าวนะคะ ยิ่งกว่าข่าวบรรลือโลกอะไรก็ไม่ปานนะคะ จะมีการรายงานถึงเส้นทางการบินนะคะ ว่าเส้นทางการบินเนี่ยมันไม่ใช่ไปสิงคโปร์ เส้นทางการบินเนี่ยมันไปเส้นทางไปทางใน กลุ่มประเทศอาหรับ แล้วก็ระหว่างบินนั้นก็มีการทำลักษณะเลยนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่า มีการบินวนอยู่นานหลายรอบนะคะ ซึ่งไอ้คนที่รายงานข่าวก็ไม่รู้อะไรหรอกค่ะ คือทุกคนไม่รู้ เพราะมันลักษณะก็ตามที่มีผู้เชี่ยวชาญในด้านการบินอาจจะ อธิบายหรือบรรยายให้กับผู้สื่อข่าวที่ถาม ซึ่งก็มีการว่าระหว่างเนี้ยช่วงเวลานี้เนี่ยบินวนบินวนอยู่ ซึ่งไม่รู้ว่าบินวนเพราะอะไร แต่ก็มีบางคนก็ให้เหตุผลว่าอาจจะเป็นการขออนุญาตลงบินนะ อาจจะมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่เบี่ยง เบี่ยงเส้นทาง ระหว่างที่บินวนนี้น่าจะเป็นการขอ ขออนุญาตเพื่อลงจอด ลง ลงจอดที่ดูไบนะคะ ก็สอดคล้องกับที่ท่านทักษิณได้พูดในทำนองว่า เครื่อง private jet ลงที่สิงคโปร์ไม่ทันนะคะ เพราะมันปิดสี่ทุ่มนะคะ แล้วก็ที่พูดว่านักบินต้องบินวนรออยู่พักใหญ่ จนกระทั่งได้รับอนุญาตจึงได้หันหัวบินต่อไปยังดูไบ อันนี้ก็ กระจ่าง ตามสเต็ปที่การมีการบรรยายของสำนักข่าวต่างๆนะคะ ก็คือ ในทัศนะของดิฉันนี้ได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นคุณจตุพรพรหมพันธ์หรือใครหลายตามนะคะ ซึ่ง ชอบฟันธงแล้วก็ร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้านี่ฟันธงผิดประจำนะคะ สื่อต่างๆก็เชิญไปออกรายการทีวีดีเหลือเกินฟันธงคุกฟันธงคือเริ่มตั้งแต่เด่นชัดก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่กลับไทยไม่ได้กลับไทยไม่ได้แน่นอน กล้าท้าฟันธงเลยทักษิณกลับไทยไม่ได้แล้วยิ่งมีการเลื่อนเลื่อนการกลับว่าแทนที่จะกลับเดือนนี้กลับวันที่เท่านี้ก็เลื่อนดูมันจะเลื่อนสองครั้งก็เข้าทางเลยนะคะแล้วก็ฟันธงว่า ไม่มีทางกลับไทยได้นะคะประมาณนี้ทักษิณจะไม่มีทางกลับไทยได้ตายในคุกอะไรประมาณนี้ก็จะมีคนฟันธงแบบนี้มาเรื่อยๆแล้วก็ฟันธงหลายฟันธงนะคะซึ่งส่วนมากจะผิดนะซึ่งการฟันธงที่เกี่ยวกับในเรื่องกลับไทยได้หรือไม่ยังไงเนี่ยมันคืออย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม ในทัศนะดิฉันเนี่ยดิฉันก็ติดตามดิฉันนี่เป็นคนที่เสพข่าวคนเสพข่าวเนี่ยคือข่าวการเมืองเนี่ยยังไงมันก็เสพหมดละทั้งในและต่างประเทศนะต่างประเทศก็เลือกเสพข่าวที่สนใจแล้วก็เกี่ยวข้องกับการเมืองไทยบ้างนะการเมืองไทยก็เสพนะคะบางหลายสำนักดิฉันจะไม่เสพนะเจอหัวข้อข่าวนี้ฉันจะเลื่อนข้ามเลยเพราะในอดีตนับเวลาสิบปีเนี่ยดิฉันเชื่อว่า อย่าไปเสียเวลาหลงเข้าไปฟังสื่อเสี่ยม สื่อ อ่าบ่อนทำลายความแตกแยก ที่สำคัญเนี่ย มันเป็นสื่อที่บิดเบือนคือคนเราเมื่อไปเสพไปฟังเรื่องที่มันไม่จริงนะคะ เรื่องที่คนมาสมมติว่านี่คือวัวนะก็จะมีคนมาเสี้ยมว่า นี่คือควายบ้าอย่างเงี้ยคือควายมันก็คล้ายกับวัวแต่เพิ่มเข้าไปคือควายบ้าควายอะไรแบบมัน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 เป็นพิษมากกว่า คือจะเป็นเรื่องที่คล้ายกันนะคะหรือว่าบางทีเอาเนื้อมาขายให้เรานะก็จะหลอกว่าขายเนื้อราคาถูกแต่จริงๆให้เนื้อที่เอามาขายนั่นน่ะมันเป็นเนื้อที่เกิดจากเนื้อวัวหรือเนื้อควายที่เสียชีวิตจากโรคแอนแทรกที่เสียชีวิตจากโรคระบาดอารมณ์มันประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันทันทีที่รู้ว่าวิทยากรคนนี้ ผู้สื่อข่าวคนนี้สำนักข่าวที่มีคนคนนี้ออกมาดิฉันจะรีบสไลด์ข้ามไปเลยหนึ่งเสียเวลาค่ะสองมันเป็นการรับขยะ รับสารพิษรับข้อมูลที่ผิดผิดสมมุติว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดที่หนึ่งคุณถามเขาว่าเส้นทางที่จะไปจังหวัดมหาสารคามนี่ไปทางไหนถ้ามีคนบอกคุณว่าไปมหาสารคามคุณไปทางนี้มันผิดนะคะการที่คุณจะใช้ระยะเวลาประมาณอ่าสิบชั่วโมงถึงมหาสารคามคุณอาจจะใช้เวลาถึงสิบเก้าชั่วโมงและคุณจะไปเจอภัยอันตรายหลายอย่างนะหรือบางทีคุณต้องย้อนกลับเข้ามาทางเดิมแต่นั่นมันไม่อันตรายเท่าการที่คุณไปไปเจอเส้นทางผิดเนี่ยคุณอาจจะประสบอุบัติเหตุตกเหวตกบ่อหรือถูกโจรชิงหรือหลงไปเส้นทางประเทศเขมรไปหาไอ้ไอ้เจ้าฮุนเซนก็ได้อันนี้อุปมานะคะเพราะฉะนั้นดิฉันจะไม่ หลงเข้าไปเสพข่าวจาก คนที่ขาดจิตวิญญาณของเป็นสื่อที่ดี คนที่มีพฤติกรรมในลักษณะเสี่ยมให้คนแตกความสามัคคี นะคืออยากรู้ว่าเป็นยังไงคุณผู้ชมลองคิดดูตื่นเช้าขึ้นมานี่ผัวเมียทะเลาะกันสองชั่วโมงก่อนแยกย้ายไปทำงานมาในที่ทำงานก็ต้องมาเจอหัวหน้าด่าบ้างหรือต้องมาด่าลูกน้องบ้างต้องมาเจอปัญหาร้อยแปดพันประการข้างๆห้องเดี๋ยวมันก็ด่ากันแล้วมันก็นินทากันนินทากันแต่เรื่อง ขยะแล้วเป็น พิษต่อจิตวิญญาณจิตวิญญาณคือสปิริตของเรานะคะกลับมาถึงบ้านก็ทะเลาะกับผัวมาทะเลาะกับเมียมาทะเลาะกับลูกมาทะเลาะกับลูกค้ามาทะเลาะกับนายจ้าง ชีวิตแบบนี้นะโอ้โหมันโคตร ยิ่งกว่าเจอพิษใดๆในชีวิตเลยนะมันจะแตกต่างกับชีวิตหนึ่งนะคะไม่รวยไม่จนแต่กรอบความคิดมุมมองดี มีครอบครัวที่ดีนะรักและเข้าใจกันนะเจอปัญหาก็ช่วยเหลือก็แก้ปัญหาให้กำลังใจกันมีความสุขกับรอยยิ้มเสียงหัวเราะมีความสุขกับอาหารการกินมีความสุขกับข่าวดีของผัวของเมียมีความสุขกับข่าวดีของลูกมีความสุขกับกรรมดีที่ตัวเองทำนะเดี๋ยวลูกน้องโทรมาขอบคุณเดี๋ยวเพื่อนบ้านเอาของมาฝากเดี๋ยวลูกน้องเอาของมาฝากนะเดี๋ยวคนนั้นโทรมาบอกข่าวดีคือชีวิตมันจะต่างกันเพราะฉะนั้นการเสพอะไรที่มันเป็นขยะเป็นมลพิษมันเสี่ยมนะแล้วต้องอยู่ใน บรรยากาศของการทะเลาะวิวาทขัดแย้งด่าทอกันด้อยค่ากันนะใส่ร้ายป้ายสี อยู่บนสภาวะที่ไม่มีความยุติธรรมเนี่ย มันมันไม่เพียงแค่เสียเวลาชีวิตค่ะมันทำให้จิตวิญญาณเราเสื่อม มันไม่เพียงแค่รับขยะเข้ามาในตัวเราแต่มันรับสารพิษนะที่จะมาทำให้จิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐนะที่จะนำพาซึ่งความสุขให้แก่ชีวิตของเราเนี่ยมันมันถูกทำลายและผลจากที่ถูกทำลายเนี่ยก็ไม่รู้ว่าชีวิตเราเนี่ยจะเผชิญความทุกข์ความลำบากความวิกฤต ตลอดชีวิตหรือว่าตลอดทายาทของเรานะก็ฝากคุณผู้ชมเอาไปเป็นแง่คิดเพราะฉะนั้นนี้ก็เด่นชัดนะคะในเรื่องอ่าข่าวลือคุณทักษิณท่านไหนพอมีเวลาก็ช่วยตอบหรือแชร์ข่าวต่อหรืออธิบายให้คนไม่รู้คนสร้างความวุ่นวาย สับสนในสังคมสร้างความแตกแยกในสังคมจะจะได้ค่อยๆลดหายลงไปนะพร้อมกับข่าวนี้นะดิฉันตื่นเช้าขึ้นมามันก็จะมีเด้งเตือนจาก อินสตาแกรม ด้วยนะคะ หรือเป็นหรือจาก X ก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าสลึมสลือมันจะมีเด้งออกมาจากคุณ เอมนะคะคุณเอมนี่คือพี่สาวของนายกอิง คุณเอมพินทองทา คือโพสต์ในทำนองว่าดิฉันไม่ได้ไปอ่านนะคะอ่านแต่แค่ไอ้ไอ้มันเตือนนะคะมันเตือนมาในระบบของ Instagram หรือ X นะคะเรียนตรงๆว่ามันน่าจะเป็น Instagram แต่ดิฉันไม่ได้ดูรายละเอียดมากเพราะรีบเตรียมจะ ทำภารกิจส่วนตัวขึ้นมาในทำนองว่า ลือคุณเอมว่าไปด้วยคล้ายๆกับว่านอนกกนอนกกกกลูกนอนหรือนอนกล่อมลูกอะไรอย่างนี้นะคะทั้งคืนเนี่ยไม่ได้ เอกอะไรกับแต่เขาก็พูดสุภาพนะนะแต่ทำไมเขาเป็นคนมีนิสัยพูดสุภาพได้ก็ไม่รู้นะดิฉันจะเป็นคนที่แรงมาแรงกลับนะนิสัยในด้านของการสวนคนนะดิฉันจะไม่ใช่นางเอกดาวพระศุกร์นะคะ สรุปก็คือพูดในทำนองว่าลือมั่วอะไรไปอย่างนั้นนะคะฉันน่ะนอนกล่อมลูกอยู่ทั้งคืนอะไรประมาณนี้อ่านี่คือจากคุณเอมนะคะแล้วก็ไล่เลี่ยมาก็มาเจอ อ่า ก็อ่าก็มาเจอในข่าวที่จะเรียนท่านผู้ชมนิดหน่อยอันนี้ปิดท่านเรื่องอ่าครอบครัวชินวัตรของท่านทักษิณนะคะ ก็มาคุยกับในเรื่องของคุณ จักรภพนะคะในระหว่างอันนั้นดิฉันได้ฟังข่าวคุณจักรภพสัมภาษณ์รายการหนึ่ง คือมันมีรายการหนึ่งซึ่งก็พูดเยอะนะคะวิพากษ์เกี่ยวกับในเรื่องของการที่พรรคส้มเนี่ยไปร่วม โหวตอนุทินมีความเห็นยังไงเขาถามอย่างนี้ท่านก็อภิปรายไปหลายอย่างเนื้อหาก็คล้ายๆกับที่ฉัน ให้ความเห็นมาตลอดสองวันนะคะ แต่มันมีอันหนึ่งที่คุณจักรภพพูดออกมานะคะในทำนองว่า ถ้าหากว่าการโหวตนายกนี้เสร็จสิ้นแล้วถ้าคุณอนุทินนี่ได้เป็นนายกจริง คล้ายๆกับว่าไม่มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยหรือว่าคุณจักรภพนะคะอันนี้เรียนตรงๆนะเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจฟังนะฟังในระหว่าง เข้าครัวทำอาหารนะพูดง่ายๆพูดในทำนองว่าก็จะเปิดเผยเบื้องหลัง ว่าทำไม พระราชกฤษฎีกายุบสภานะ มันมีเบื้องหลังอะไรที่ถูกตีกลับเข้ามานะคะซึ่งหลายคนถือว่าเป็นเรื่องร้ายในระบบประชาธิปไตยนะคะที่พระราชกฤษฎีกาถูกตีกลับเพราะฉะนั้นน่ะด้องส้มติ่งส้มหลายคนโดยเฉพาะคุณอานนท์ถึงได้เฉ่งพรรคก้าวไกลอย่างหนักเลยอย่างเช่นคุณไม่ใช่คุณอานนท์นะคะคุณเพนกวิน เขาถือว่าการที่พระราชกฤษฎีกาตีกลับนี้มันเป็นการก้าวล่วงกับในระบบประชาธิปไตยเป็นอย่างมากพรรคด่าพรรคส้มอย่างแรงแต่พรรคส้มไม่ไม่สะท้านหรอกค่ะเพราะอะไรก็ไปฟังคลิปตลอดสองวันที่ดิฉันพูดมา พบกันในโอกาสต่อไปนะคะเดี๋ยวฉันจะไปตามเกาะติดข่าวเกี่ยวกับในเรื่อง การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ห้านะคะสวัสดีค่ะ